จอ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  ดูแดนเซอร์ไหม ดูแดนเซอร์จับเลยครับ โอ้ย เขาเป๊ะอยู่แล้วครับแดนเซอร์มาจากนุพันธ์เขาเป๊ะอยู่แล้ว อ่านะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยกันแล้วกันนะครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดทีมงานแล้วเด้อพี่น้องทางนครสวรรค์เด้อพี่น้องทางสกลนครเด้อนะครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดพี่น้องทางร้อยเอ็ดทีมงานแล้วเด้อพี่น้องทางสกลนครไปส่ง พี่น้องทางเจ้าบ่าวเมื่อร้อยเอ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับผมทางเจ้าบ่าวคุณบอกเออมัน มันเป็นสำเนียงท่านไหน สอนร้อยเอ็ดต้องเป็นแบบนี้ นะครับทาง ญาติเจ้าบ่าวจะกลับแล้วนะครับทางร้อยเอ็ดนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับใครที่ดื่มเหล้านะครับอย่าขับรถนะครับเพราะว่าจะแหกโค้งนะครับ โชเฟอร์ต้องไม่กินเหล้านะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็พาพี่น้องทางนครสวรรค์พี่น้องทางสกลนคร มาสื่อกันต่อนะครับ เอ้าเอ้าเคยถึงจอถึงจอเอ้า จอแล้วก็จอแล้วก็จอแล้วก็จอ เคยถูกจอ